พื่อน
เดี๋ยวมึงตุ๋ยได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเลย อย่าโดนแท็บเดี๋ยวอย่าโดนแท็บ โอ้เดี๋ยว
โดนอ้อม
อยู่บนอยู่บนอยู่บนเฮ้ยมันมีแบบ
ใช่ฉันก็ไม่เคยโยนเหมือนกัน
เอาเนี่ยเหรอว่าเกมเซนไดมอนด์อะ
ไดมอนด์ได้แค่นี้เหรอวะ
เร็วไปนี่
นายชาโก้
เดี๋ยว
เอียงข้างหลังดักไป
ไม่รอคุยอ่ะ
สี่ห้าตัวสี่
เชื่อมัน
อาจารย์บอด อะไรวะ
อัครรัตน์แล้วนะ กู รัก ฉันก็เจ็บ
กูบอกเลยกูได้หมด
อ้าว
อ้าว
ไอ้ทำเหี้ย
กูได้หมด
ยังอยู่ไหมยังอยู่
กูบอกเลยเนี่ยเทคนิค
อยู่ป่ะ
ปืนมึงเป็น พวกมึงรอไว้พวกมึงรอไว้ สามตัว
เขาด้วย
โว้ยโว้ยกูมีแผนยังไงมันต้อง TP
TP มัน TP
ไอ้กินตูดมัน
บอกเลย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อย่า
ถ้ามันเช็คนะสัตว์
คาร์บอยคาร์บอยมั้ย
เรามามีมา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 คาร์บอยคาร์บอยมาคาร์บอยมา
Does anyone have fun?
ไปเราไปคาร์บอยกันเนี่ยไปล้างหัวเนี่ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะบอกว่าเราเป็นคาวบอยแล้วเราเดิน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 พีคู่กันเอาป่ะเอาป่ะ
ซื้อกูหน่อยดิ
ไม่มันต้อง1-1เว้ยมันต้อง1-1เว้ยคือต้องเสิร์ฟทีละตัวทีละตัวเว้ยทีละ
เออว่ะไปทีละคนไปทีละคนเดี๋ยวถ้าคนนึงตายใช่ไหมต้องมี
ก่อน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 
ได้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 
อีสายนูนโอ้โห
เฮ้ยอย่าโชว์พัดโชว์พัด
ก็ตายหาย
เวลามันเล่นโอทีต้องสู้เว้ย
มันไม่ได้โอพี มาตัวเลย
บล็อกดันป่ะบล็อกดันรอป่ะเอ้ยไม่มีใครมีออฟใช่ไหม
โอ๊ย
อ้าวโดนเฉย
Let's stay to die
หลบดิหลบดิกูไถนากันเนาะ
ทำปลาถ่ายข้าว
ถ่ายด้วยไปถ่ายด้วย
ถ่ายข้าวเหรอ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวกูเกี่ยวข้าว
เมื่ออ่าวมึงก็เลยผ่านนะ
ไปมีตัวนึงมีตัวนึง
โอ้
โอ้มันยิงกันใหญ่เลยมันยิงใหญ่เลย
เลยประตู
มันอวดมันอวด
นาบีนาบีนาบีเอ้ยกระดาษกระดาษระวัง
เฮ้ยกูได้หมด กูได้หมด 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 กูบอกเลยกูได้หมด
ตรงนี้บอกก็ได้หมดแต่โดนเขา
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วไอ้ได้หมดพ่อ
ไปละไปละ
ได้หมดได้หมดที่อะไรมันเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่โลโลโล
ทำกระดาษไปแล้ว
เอาสแกนผิดคลิปอ่ะ
ตายข้างหลัง ถ่ายว่าใครโดน
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
มีสโมกก็เฟรม
โอ้ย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 ตายเอาตายตาย ตายตายตาย
เอาตายหาด้วย
บิมโลบิมโลมีวันแท็บมีวันแท็บกลัวเลย
วันแท็บมาถึงวันแท็บมึงนะว่าอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหลังหลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้หลัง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  เอาแล้ว
บาย
โอ้ย
โอ้ยเอ็นดีเว้ย
อะไรวะมันคืออะไร
วันแท็บแตกมันเป็นตอนนั้นไงเหี้ย
มันคือเนี้ยวไก่
สวยสวยสวย
Spike down B.
It's high noon
มึงเอาให้ได้ฮานูนจริงเหรอ
อ๊บ
โอ้และสัตว์